Hi ว้าว สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับแก๊งของเล่นอีกแล้วนะ มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลากหลายรูปตัว มีหลายตัวเลย ตัวแรกไทรเซอราทอปส์ นี่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไทรเซอราทอปส์เสร็จแล้วก็ตัวต่อไปเป็นเจ้าเต่าสี่ขา นี่ โอ้โห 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 เต่า เต่าเหาะมาแล้ว นินจาเต่าหรือเปล่า นี่ เต่า ฮู้ฮู้ฮู้ เต่าสี่ขาเลย นี่มันเดินได้แบบนี้ด้วย โอเคทุกคน เรามาดูเจ้าตัวถัดไปดีกว่า แมมมอส นี่ แมมมอส งายาวแบบนี้เลย โอเค แล้วก็มาดูเจ้าไดโอ้โน ครอโคไดล์ นี่ ครอโคไดล์ขยับแบบนี้เลยทุกคน ไปได้หรือเปล่านะ พี่ครอโคไดล์ของเรา โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ my god โอเค ทุกคน เรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลย หมา horse นี่ โอ้โห นี่หมาของเรา สุดยอด โอ้ หล่นมาแล้วเจ้าหมา ว้าวว้าวว้าว โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวต่อไปของเราเลย ปลา fish นี่หน้าตาคล้ายๆกันไหม นี่ปลานีโม แล้วก็เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบน้อยของเรา โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันดีกว่าทุกคน นีโม ไหนดูดิ โอ้โห มีไฟด้วยนะคะทุกคน นี่ ปลานีโม โอ้โห แล้วก็มีเจ้า elephant ตัวใหญ่ แล้วก็กระต่าย rabbit princess cow dinosaur fish โอเค เราลาทุกคนไปด้วยเจ้าปลานีโมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย